วันวิสาขบูชา วันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไม่เคยปรากฏเลยในโลกที่จะมีบรมครูองค์ใดที่มีวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานมาพ้องตรงกันอย่างน่าอัศจรรย์ทั้งสามวาระ ดังเช่นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานี้ ซึ่งตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6ปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2553 จึงขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมงานวันวิสาขบูชา วันขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พิธีกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ร่วมพิธีตักบาตรบริเวณทางเข้าห้าสภาธรรมกายสากล เวลา 9:30 น.ร่วมปฏิบัติธรรม ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ณ สภาธรรมกายสากล 13:30 น.ร่วมกันปฏิบัติธรรมและถวายปัจจัยบูชาธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันวิสาขบูชา เวลา 14:30 น.ร่วมอนุโมทนากับการอุปสมบทอุทิศชีวิตเป็นพุทธบูชาของสามเณรจำนวน 9 รูป ภาคเย็นเวลา 17 นาฬิการ่วมพิธีเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ผู้ประสานงานภาคที่ท่านสังกัด หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1000 รัตนะใดไม่เทียบเท่ารัตนตรัย ร่วมสร้างบุญใหญ่ในวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้า